เหลืองน่ากินไหม จะลองชิมสักหน่อยนะ ลองเอามาต้มดูซิแล้วก็ไปฉีดไล่เพลี้ยไล่แมลงดูซิมันจะ work ไหม คนเรามันต้องโง่ก่อนฉลาดเนาะ ความโง่มาก่อนความฉลาดเป็นเรื่องปกตินะครับ ฮ่าฮ่า กินเหม็นขิวหึงไง ครับสวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นการทดลองนะครับเอาฟ้าทะลายโจรที่ผมมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเอามาต้ม ทำสารไล่แมลงนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเป็นการทดลองนะครับว่ามันจะได้ผลอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับสารพัดจัดมาทำนะครับก็มีความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆก็จะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ ไปดูกันครับผม ล้างแช่น้ำเพื่อเอาออกนะครับ ล้างแช่น้ำเพื่อเอาดินออก นะครับ ต้มนะครับ ต้มไป ต้มให้เดือดเดี๋ยวเดือดเดี๋ยวมาดูกัน เหลืองน่ากินไหม จะลองชิมสักหน่อยนะ เดี๋ยวก็รู้เอาไปทำอะไร ต้มแน่นหม้อนะครับ ยัดแบบแน่นๆเลยนะ เข้มข้นแล้วเดี๋ยวเราไปเจือจาง ก่อนใช้งานน่ะเดี๋ยวต้มเดือดได้ทีแล้วเราก็ไปกรอกใส่ขวดเก็บไว้นะครับ ถึงเวลาเราก็มาใช้เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่ไม่อยู่ใส่เกลือไปหน่อยครับเดี๋ยวไม่อร่อยเนี่ยเดี๋ยวกลัวแมลงกินเดี๋ยวไม่อร่อยใส่เกลือหน่อยจ้าลูก
ป้าเห็นในนี่ไหมที่หนู
พอดีฟ้าทลายโจรที่บ้านมันเยอะนะครับลองเอามาต้มดูซิแล้วก็ไปฉีดไล่เพลี้ยไล่แมลงดูซิมันจะ work ไหม ดูซิสีเขียวๆน่ากินน่ากิน สีเหมือนน้ำชาเลย เมื่อกี้มันเดือดแล้วนะครับลองใส่เกลือลงไปนิดนึง ไม่รู้ใส่ไปทำไมเหมือนกันแต่ ให้แมลงกินได้อร่อยหน่อยมั้ง ไม่ใช่มันน่าจะใส่ไปแล้วสีเกี่ยวกับสีสันนะครับแล้วก็น่าจะทำให้มันเก็บได้นานขึ้นนะมีเกลือนะ ก็จะไม่บูดไม่เน่าอะไรอย่างเงี้ย ช้าลงบูดเน่าช้าลงอะไรอย่างเงี้ย ผมว่านะความคิดส่วนตัวผมนะเห็นต้มเติมอะไรเขาก็ใส่เกลือกันนะผมก็ใส่ซะหน่อยนะตามเขาหน่อย อันนี้ไม่ได้ทำตามใครนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้เปล่าฟ้าทลายโจรเนี่ย เอามาต้ม แล้วก็ไปกำจัดแมลงเพราะว่า ในตำราของอาจารย์หลายๆท่านนะเขาก็ใช้ บอระเพ็ด หมักใช่ไหม นี่ผมมีฟ้าทลายโจรเยอะ ก็เลยใช้ฟ้าทลายโจรซะเลยเดี๋ยวไปลองใช้ดูก่อนรู้ ว่าเป็นไงนะครับ ก็ต้มมาสักพักแล้วล่ะครับก็หลังจากเดือดก็ผ่านไปสัก 5-10 นาทีนะครับก็ปิดไฟแล้ว หม้อจะล้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวพักให้เย็นพอเย็นแล้วเราเอาเก็บไว้ในขวดเดี๋ยวเวลาใช้เรามาผสมน้ำกันลองสักอาจจะครึ่งนึงหรือว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวตอนจะผสมเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง เดี๋ยวก็รู้เพราะว่าเพี้ยมันชุมอยู่เหมือนกันจะได้ผลไหม โอเคครับ เย็นแล้วก็ตักใส่ถัง เอาไว้ใช้นะครับ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจเหม็นเขียวหึงเลย แรงไม่รอใครแน่ๆอย่างนี้ คนเรามันต้องโง่ก่อนฉลาดเนาะแหม ความโง่มาก่อนความฉลาดเป็นเรื่องปกติ ฮ่า นี่ว่ะ ความฉลาดเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่ สูตรเข้มข้น ขมอย่าบอกใครเลย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นทดลองนะครับผม กะเอานะครับมันเข้มข้นนะ ยังไม่เคยไปดูที่ไหนมาว่าเขาใช้กันยังไงนะผมลองต้มมาลองใช้ดูนะ ผมเอาเป็น ผมต้องการความแรงหน่อยนะ ผมเอาเป็น1:10แล้วกัน1:10ก็ แบ่งเป็น10ส่วน ครึ่งหนึ่ง ถึง15ประมาณนี้แหละถึงเนี้ยประมาณเนี้ยกะกะเอานะ กะกะเอา ขีดเนี้ยเลยมานิดนึง ลองดู แล้วเดี๋ยวไปพ่นดูซิว่า ใครจะอยู่ใครจะไป ต้นไม้จะไปหรือว่าพีจะไปแทน ยัง มันอาจจะเข้มข้นไปนะครับ ถ้าเทียบกับที่เขาผสมกันทั่วๆไปอะที่ว่า ไม่กี่ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรอะนี่ของผม ค่อนข้างจะเยอะนะแต่ลองดูครับลองดูเดี๋ยวไปใส่น้ำรอสักครู่นะครับ ใส่แล้ว เหลือที่ไว้ให้อากาศหน่อย แล้วปั๊มเข้าไป หัวฉีดนี่ก็ แพงมากเลยนะครับ20 บาท หัวฉีด20 <laughs> เราก็เอามาอะแดปใส่ขวด น้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมเนี่ยเขาจะมี คุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาทนแรงดันได้นะครับ มาแล้วเราปั๊มแรงดันเข้าไปเนี่ย เขาก็จะไม่มีปัญหาถ้าเราเอาขวดน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยเวลาปั๊มแรงดันเข้าไปอ่ะ มันจะบวมนะครับอันนี้ไม่มีปัญหา รั่วนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ใช้จุกนี้ใช้มานานแล้ว ทดสอบนี่โอเคเดี๋ยวไปพ่นกันไป เนื่องจากอุปกรณ์ไม่เอื้อมหน่วยนะครับผมขอถ่ายไปกับพ่นไปนะครับ มือซ้ายถือกล้องมือขวาพ่น ลองดูนะครับ กลิ่นเหม็นเขียวหึงเลย อันนี้เป็นต้นที่เคย โดนบุกมาล้อมแล้วครับแล้วผมก็ได้ เด็ดทิ้งไป เหลือ อาจจะไม่หมดเหลือแบบ ตัวพ่อแม่พันธุ์อีกหน่อยนึงอ่ะ เขาก็เลย เนี่ยขยายพันธุ์อีกแล้ว นี่ลองพ่นดูดิมันจะเป็นไง มีฟ้าทลายโจรงอกเลยนะแต่ว่า มันเป็นต้นไงมันไม่ใช่ สารสกัดอย่างที่เราไปต้มมาอย่างนี้ ดูแล้วใครจะอยู่ก็จะไป เอาแบบข้นๆเลยพ่นแฉะๆเลย วันนี้วันที่พ่นนะครับวันที่4มิถุนายนนะครับ65 4มิถุนา65อยากจะติดตามอาการ ถ้ามันสำเร็จผมก็จะทำคลิปต่อ ถ้ามันไม่สำเร็จก็คงจะหยุดไปแค่นี้ เป็นเพี้ยกินคุณนายตื่นสายนะครับแต่ต้นนี้ก็เป็น กะเพรา ที่โดนศัตรูพืชทำลายเหมือนกัน เห็นไหม พ่นไปดูแล้วเดี๋ยว 2-3 วันมาดูซิว่า ยอดแตกใหม่มีปัญหาอะไรไหมอันนี้ก็ยอดใหม่งอกมา แตกมาได้ไม่นานก็มีปัญหานะไม่รู้ว่าต้นไม้จะตายหรือว่าเพี้ยจะตายนะครับ <laughs> ก็รู้ คนเรามันต้องมีการทดลองนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องทดลองนะครับมีผิดมีพลาด ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่ง ส่วนมากก็ จะพลาดมากกว่าได้ผลนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะนั้นมันต้องทดลองนะครับ พริกก็เหมือนกันก็พ่นบ่อยๆก็พ่นบ่อยๆอันนี้ตอนหลังๆนี่ผมไม่ได้ผสมเลยนะ ใช้ ต้มมาเท่าไหร่ใส่ไปหมดเลย เพราะว่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ปรับเอาตามสะดวก เนี่ยพวก บอน ไว้ละวาโคโลคาเซียไว้ละวาอะไรพวกนี้มีไรแดงรบกวนเหมือนกันนะ ก็พ่นบ่อยๆก็ป้องกันได้นะครับ แต่ถ้าเขาเป็นเยอะ ขอย้ำนะครับ ถ้าเป็นเยอะแล้วจะไม่ค่อยหายนะครับเอาไม่ค่อยอยู่หลังจากที่ได้ทดลองแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ตามภาพเลยก็เพลี้ยที่เขาเป็นหนักๆอ่ะเป็นเยอะๆแล้วอ่ะจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ จะได้ผลกับพวกการป้องกันซะมากกว่านะครับ แล้วก็ได้ผลกับเพลี้ยที่เกาะยอดพริก เน้นนะครับที่ เขาเริ่มมีเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเน้นไปในทางพ่นป้องกันจะได้ผลดีกว่านะครับ ป้องกันพวกลายแดงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็มีร่องรอยอยู่นะครับ ใบนู้นอะ ไปไกลอะ ตัวลายแดงอยู่ ก็หลังจากที่พ่นก็ หลังจากที่เขาหายจากลายแดงไปแล้วผมไม่ได้ใช้ยานะ ก็ เอามือลูดเอาลูดให้ลายแดงมันออกไป ตัวไหนโดนลูดคามือก็ตายไป แล้วก็เอามาให้โดน แดดโดนอะไรหน่อยแล้วก็พ่นด้วยเนี่ย ฟ้าทลายโจรเนี่ย ก็ช่วยได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นหนาแบบ คุณนายตื่นสายอย่างนั้นน่ะ ไม่ไหวนะครับมันต้องใช้สารเคมีแล้วแหละ น้ำฟ้าทลายโจรเอาไม่อยู่ ผมก็ลองพ่นดูอะลองพ่นอยู่ 2-3 วันนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่น้ำยาล้างจานนะครับไม่ได้ใส่สารจับใบ ก็อาศัยพ่นบ่อยๆเอา ก็มีแต่ยอดพริกนะครับที่ดีขึ้น แล้วก็ยอดกะเพรา ก็รู้สึกว่าดีขึ้น จากไอตัวอะไรมากัด มีตัวอะไรมากัดมาเกาะนะครับแต่ว่าคุณนายตื่นสายก็สรุปเลยว่า ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าเพี้ยเขาเกาะเยอะแล้ว คลิปที่แล้วผมก็ได้เด็ดเขาไปเผาไฟตั้งเยอะแล้วนะครับแต่มันอาจจะหลงเหลือเชื้ออยู่ไงเขาก็เลย อยู่ต่อไปอีก สำหรับท่านใดที่มีสูตรฟ้าทลายโจรไล่แมลงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านอกจากที่เขา มีสูตรที่ผมไปดูมาแต่ผมยังไม่เคยทำนะ พวกสูตร น้ำบอระเพ็ดหมักอะไรพวกเนี้ยกับยาสูบเนี่ย นี่ผมไม่มีไง บ้านผมฟ้าทลายโจรเยอะ ลองฟ้าทลายโจรแล้วกันเพราะผมมี นี่อันนี้คือเหตุผลที่ผมเอาฟ้าทลายโจรมาลองดูนะครับ ก็ผลสำหรับเล็กๆน้อยๆนะครับได้แต่ว่าเป็นเยอะแล้วไม่ไหวนะครับเอาไม่อยู่ ก็เน้นพ่นบ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ที่มันน่าสนใจก็จะมาลงให้ดูอีกนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ